กิจกรรมครั้งนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของรายวิชา การสร้างสรรค์นาฏศิลป์และการแสดงนะคะซึ่งเป็น เรียนในระดับชั้นปีที่สี่นะคะก็ลักษณะของรายวิชาตัวนี้ก็คือว่ามุ่งเน้นให้นักศึกษาเนี่ย หาโจทย์หัวข้อที่ตัวเองชอบนะคะเพื่อที่จะทำวิจัยนะคะแล้วก็ค้นพบอะไรก็นำมาสร้างสรรค์เป็นท่ารำค่ะโดยนักศึกษาของเราเนี่ยวันนี้ก็มีสี่ เอกนะคะสี่กลุ่มด้วยกันนะคะที่ดำเนินการสร้างสรรค์นะคะกลุ่มที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นกลุ่มของเอกนาฏศิลป์ไทยนะคะเขาก็ศึกษาในเรื่องของ พระนางวิสาขานะคะเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนานะคะชื่อว่าวิสาขาอามิสทานนะคะแล้วก็ดำเนินการเป็น นาฏศิลป์ร่วมสมัยนะคะกลุ่มที่สองนะคะก็จะเป็นกลุ่มนาฏศิลป์พื้นเมืองนะคะเรียนเกี่ยวกับรองแงงนะคะเขาก็สร้างสรรค์ชุดโยเกตสมิลานะคะโดยการศึกษาเอกลักษณ์ของประติมากรรม ประติมากรรมเงือกทองนะคะที่หาดสมิลานะคะแล้วนำมาสร้างสรรค์เป็นรองแงงสร้างสรรค์นะคะเต้นในสไตล์จังหวะโยเกตนะคะส่วนชุดที่สามก็จะเป็นเอกการแสดงพื้นบ้านนะคะโนรานะคะก็ ศึกษาเรื่องของ การยั่วทับของโนรานะคะแล้วก็นำมาสร้างสรรค์เป็นกลายท่าลีลาหน้าทับนะคะแล้วก็ชุดสุดท้ายนะคะก็เป็นกลุ่มของนาฏศิลป์สากลค่ะเขาได้ศึกษาการทอผ้าเกาะยอนะคะแล้วก็ทำเป็น นาฏศิลป์ร่วมสมัยแบบพื้นบ้านนะคะในชุดทอศิลป์ถิ่นเกาะยอค่ะนี่ก็คือเป็นผลงานสร้างสรรค์ของนักศึกษาปีสี่ทั้งสี่เอกนะคะแล้วก็ เป็นเหมือนกับเป็นการเรียนรู้ขั้นสุดท้ายนะคะที่เราต้องการสร้าง โดยใช้ประสบการณ์เนี่ยทั้งเรื่องของที่บูรณาการมาทั้งหมดตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่นะคะก็ต้องรำได้นะคะ ออกแบบเสื้อผ้าได้ออกแบบ การแต่งหน้าได้ออกแบบท่ารำได้นะคะ เพื่อประกอบวิชาชีพทางด้านนาฏศิลป์อย่างมืออาชีพค่ะ